อะไรนะครับ
โทระโทระ
โทระโอเคครับคุณโทระมา
ใช่แล้ว
ผมเจอที่เหินใหม่ตรงไอ้หน้าตึกลุงเลยอ่ะ
เหี้ยมอจักรยานเกือบตายไปแล้วมึง เฮ้ย เหี้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดไปเหี้ยเลย เดี๋ยวโชว์สวยๆ เหี้ยเหินนี้เพื่อแม่ มาดิ เฮ้ยมันไม่คว่ำ
เหี้ย
ครับ
สัตว์เอ้ย
รอดไหมพี่
ยัง
ยัง
ให้ไปช่วยเปล่า
แตกหนึ่ง
ยัง โอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรไง
เหี้ย
เหี้ยอะไรไงอุ้ยโทษครับ
ถ้าแตกหนึ่งเล่นแตกขอบเลยพี่
ไม่ยังไม่แตกพูดไปงั้นนะ
ไม่เล่น
อ๋อ อ๋อถ้า
เฮ้ยชิคเก้เฟี้ยวอ่ะเฮ้ยรอดแล้วหลุดแล้ว
สวยสวยพี่
เชี่ยทำได้ไงวะทิว
ตุ๊กแกตัวเนี้ย
มุมเปิด
เหี้ย
เหี้ยแล้ว หายแล้วครับ สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับคุณ สวัสดีครับคุณตำรวจ
ถ้าเขาไม่ยกเขายกเองเลย
สวัสดีครับ โอ้ยมาสองคนเลยเหรอ
ใช่ป่ะทิว
โอ้ยผมจะรอดยังไงเนี่ย
เราไม่จำเป็นต้องรอให้เขายก
โอเคครับ
เราไม่จำเป็นต้องรอให้เขายก
ไอ้เหี้ยสองคนที่หมายแล้วกู
ถ้าเขาไม่ยกเราก็ ยกเอง
ไม่น่าละ เป็นผู้โชคดีแล้ว ผมถอยหลังแป๊บนึงนะ โทษครับโทษครับ
Yeah พวกกูJANANGKAANพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ Get it มาใน real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this นี่ around เมือง familiar city JK real fuck you wanna be get it มาใน
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
rich real family
JK กูเลียวสับแบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชยลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีเขาว่าเพื่อนกูศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมไม่มีรอยฉีกมาเฟียไม่ยิงไปหยอกแต่หน้ามึงอาจจะเจอตีนคุยดีๆไม่ชอบแต่พี่ออกอะไรจะเจอดีนะหน้าพวกน้องไม่เนี่ยมาเจอพี่หน่อยนะเจอขีดนะข้าวพวกมึงไม่แดกแต่แก๊งมึงได้แดกตีนมาฟัง
JK fuck you sleep กูมีได้ไม่โชว์ Right now พวกกู here we go ส้นตีนพวกกูติดในโต๊ะ Skirt GTR แต่พวกมันเราเป็นฟิโน Bad bitch fucking shit slow mo Ho no what you say ho ho We don't hear talking shit no no JANANGKAAN พวกกู real flow.
โซฟังจนเด็กกายเขาไม่หมายที่มึงแซะหรอกมึงเป็นคนไม่จริงแต่แป๊บเดียวกูก็แงะมึงเป็นเด็กไร้ค่าเหมือนขี้หูที่กูแคะที่บ้านแก๊ง JK ไม่ใช่ปั๊มมันต้องแวะหรอกน้องมันแค่งานสำลีในตอนที่สู้กูดันทำเมปีหลังกู
โอ้เกินไป
JK มึงอยากจะงานที่ออกมาเวยอย่าละซะละมนกระดองไปน้ำใส่ลงไปที่คอใส่ไม่ใช่กูว่าสันดานแล้วจุดสุดกูจะละคานี่
พวกกูJANANGKAANพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็
โอ้โหกี่คันวะนั่น เหี้ย
GTI อีกอู้อู้ Get it มาใน
รอ
real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this นี่ around เมือง familiar city JK real fuck you wanna be get it มาใน rich real family
โซฟาพวกมันโนวิโชเฟกกูสเกิร์ตตั้งแต่เด็กแข่งกูเท้า GTR พวกมันขยะกระจาดจะฝากด้วยหมาแต่คงไม่มีตวัดให้เลือดจะรักอยู่ใต้ขอเธอให้เลิกแสแล้วมาด่าตรงๆความสำเร็จขยี้หน้าให้พวกมึงคงงงและน้องมันขึ้นสนิมแต่พวกกูใส่ไทเทแค่โป้งเดียวเขี่ยส่งลงไฮเวย์
ใจเย็นนะคุณตำรวจ
ยิงดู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  yes I know OG getting up getting up นี้ใจกูรวมตัว Academy เอสิบในโปรลีเขาบอกพวกกูนะ finally แกูอยู่เป็นครอบครัว และพวกมึงเป็นแบบกูไม่ได้ก็เพราะพวกมึงยัง wanna be ไงซิปซิปพวกกูซิปโอเคเอาที่ยอดหน้ามือหรือกูจะเข้าไปประเคนดิฟดิฟดิฟพวกกูดิฟกันในเกมมึงจะคิดอะไรก็ได้แต่อย่าคิดกันไปเองและกูรักซ้อนแหว่งอันนี้กาวให้มึงดูมึงเป็นแค่ไก่อย่ามาคิดที่เป็นกูเจ๋งกันแค่ไหนมึงก็ลองเข้ามาดูและกูรักเป็นตำนานมึงอย่าคิดที่เป็นกูไอ้สัส
JK fuck you sleep กูมีได้ไม่โชว์ Right now พวกกู here we go ส้นตีนพวกกูติดในโต๊ะ Skirt GTR แต่พวกมันเราเป็นฟิโน Bad bitch fucking shit slow mo Ho no what you say ho ho We don't hear talking shit no no.